เคอืม เดี๋ยว
กูไม่เป็นยินทางก่อนแล้วก็ออกคลิปตายแล้ว
ข้าวปุ้นแจ่วขิงปลาพันค่ะอยู่ไสเกาะ ปลาพันนี่อยู่ไส อ่าอยู่เวียงจันทน์เด้อค่ะแถวใดเกาะ
ธาตุหลวง
ธาตุหลวงเวียงจันทน์เป็นข้าวปุ้นบีบสดบีบใหม่ๆเลย แซ่บผู้ใดมาเนี่ยต้องมากินเลยข้าวปุ้นแจ่วขิงปลาพัน อันนี้คือหัวไก่โอกค่ะ อยู่นครหลวงเวียงจันทน์ นี่สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือนี่ล่ะถั่วงอกอันน้อยๆนี่ถั่วงอกน้อยใส่เข้าไปค่ะ
หัวไก่โอ่
แล้วก็
น้องแม่
มีผัก ผักลวกค่ะใส่เข้าไปค่ะ คล้ายๆกับอันอันส้มผักแซ่บแซ่บอย่างคือแซ่บแห้งคือแซ่บแบบแซ่บ อัน บ้านนี้เขาสิกินแบบนี้ก็คือใส่ปลาค่ะมีปิ้งกะปลา
ไปกินด้วยล่ะ
มีปิ้งปลาปิ้งไก่แล้วก็มีเนื้อ
ใช่หมูใช่
เนื้อลวก
แคบหมู
แล้วก็มีแคบหมูให้ค่ะ
แคบหมูแห้งแซ่บจนกินเบิดละ
แคบหมูแซ่บแห้งตำบักหุ่งแซ่บ ปิ้งไก่กำลังย่างพอดีใส่ปลาเข้าไปจังซี่ แบบนี้เด้อนี่ ข้าวปุ้นแจ่วขิงนะอืม สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือ
ตำหุ่ง
ความนัวแป้งนัวค่ะ แม่นบ่เนี่ยใส่เข้าไปใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยบ่แซ่บเด้ แล้วก็ ซ่อนอยู่ใส่ละเติ้นซ่อน แล้วก็อันนี้ค่ะนี่ล่ะคือบักพริกกับแจ่วกับขิงค่ะบักพริกตำใส่ขิงน่ะ อยากเผ็ดหลายก็ใส่หลายอยากเผ็ดหน่อยก็ใส่หน่อยแค่นั้นล่ะบางคนก็สิปรุงน้ำก่อนที่ฉันเฮ็ดบ่เป็นฉันเฮ็ดจังซี่เลยจบ อ่าเสร็จแล้วก็
อะไร
ใส่ใส่แล้ว ลืม มันต้องใส่อันนี้ก่อนส่งก่อนก็สร้างใส่ทีหลังก็ได้อันนี้คือปลาแดกใส่หลายมันสิเค็มเด้อเนี่ย
เอาว่า
ใส่แต่พอดีค่ะ น้ำร้อน เทโจก แซ่บล่ะ คล้ายๆกับก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวน้ำปลาร้า
อู้หอมจัง
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน แคบหมู ใส่เข้าไป
เอา
ไก่ยังบ่สุกไก่เราค่อยมาใส่เนื้อปลาเข้าไปก็คือแซ่บแล้วแหละ แล้วก็กินเลยค่ะ
ใส่เขาที่
ง่ายปะ
เขาใส่ยังไง
อืม
นี่เขาลงใส่กันหมดเลย
นี่เห็นบ่เป็นคือน้ำก๋วยเตี๋ยวเป็นข้าวปุ้น เป็นแซ่บน่ะอืมแต่ว่าของของของทางไทยแบบเป็นน้ำปลาร้าเฉยๆเนาะไม่มีปลาไม่มีอะไรอันนี้เป็นสุด สุดเป็นน้ำปลา อืม ผักก็สิมีผักลวกแล้วก็อันนี้ใส่เข้าไปน้ำปลาแดกมาให้แหน่จักหน่อย
ใช่รสชาติใช่ไอ้กินมันใช่
อันนี้คือบักนาวสิใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้
เขาเรียกว่านี่มันเรียกว่า
แต่ฉันว่ามันนัวแล้ว
นี่เขาเรียกว่าหอม
หอมหลับ
หอมไม่ก่อน
หอมลาบลาว
หอมลาบ
ใส่ปลาแดกจักหน่อย
ก็เอือดจริงๆผมก็ไม่รู้ที่
ใส่ผงชูรสอีก <laughs> อยู่ข้าวปุ้นแจ่วขิงปลาพัน
แม่น
ใส่เลยจ้ะใส่เลยจ้ะ
ก็เป็นเส้นเส้นสด
อืม
ขอบคุณบีบ
บีบเส้นสด
อืม
ครับ
อันนี้มันยัง
แซ่บ
น้ำซุปครับ
น้ำซุปต้องใส่พร้อม
แล้วก็ใส่ปลาแดกลงไป
อืม
อ่า
ครับอันนี้ปลาแดก
ลองมันกันนะ
มากับน้องชายค่ะ กับอาย
ลองดูลองดู คู่จุ๋ยก็ว่าแซ่บ
อืม
เพิ่นว่า
เป็นวาเป็นวา
อืม แซ่บ
หอมดี พริกขิงครับผม
อันนี้ล่ะ
ปลาพัน
อันนั้นปลาแดกด้วยครับ
อืม
น้ำปลาแดกเหรอ
ครับปลาแดกต้มสุก
ดมข้างหลายบีบปูดใส่ดังซะ
เอ้าเป็นหัวของแท้จ้ะเนาะ
อืม
สิได้เปลี่ยนยกสูตรใหม่ได้เหรอ
อร่อย
ว่าหรือห้องน้ำจ้ะ
เขาสิมีทั้งเนื้อลวกความ
แก้วแก้วขิงแก้ว
เนื้อลวกแล้วก็ ซี้นลวก
เอาอะไร
นี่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 
ซี้นลวกแล้วก็
มาถอดน้ำได้บ้าง
อัน ไก่ย่างไก่ย่างยังบ่สุกขายดีแห้ง
นี่อย่างแบบขับคุณแท้
เป็นยังไงไหน
ผู้เขียนเด็กเนาะ
อืม แซ่บ
ก็ปุ่นจะไปพูดให้ได้ไหม
เป็นข้าวปุ้นเข่า
อ๋อมันคือเขียนเล็ก
เอาอีกว่าเข่าเอาอีกว่าข้าวปุ้น
ไม่อีกก็ได้ครับ แต่ว่ามันก็ยังเด็กอยู่
เอามาอีกนะคะ ข้าวปุ้น
อันแคบแคบหมูน้ำในเด้อครับ
แคบหมูเลยแซ่บกว่าหมูนะ กินเบิดละ
เบิดละเด้สองห่อ
อืม แซ่บ สิใส่บักนาวเข้าไปก็ได้ คล้ายๆกับก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวน้ำปลาแดก คักขนาด
ข้าวเหนียวแซ่บแล้ว
กันอยู่
คัก นัวแซ่บสมอยาก ตำบักหุ่งก็แซ่บแซ่บ อืม
มีไรครับ คุณพักบอกนะ ผมหมด
แซ่บ สมผัก มันเป็นสุดนี่ฮอตสมผัก
ก็มันกินแหนมเนืองดิก็ใส่อันใดเนี่ย
แซ่บ อืม ผัก เส้นนุ่มดีดี สาว ขอบคุณพอแล้วเลยค่ะพอดี บ่เอาได้บ่ จ้ะพอดีแล้วแหละ ลืมคิดพ่อว่าสิไปข้าวเปียกอีกเนาะ
ปิ้งไก่
อืม
ปิ้งไก่บ่
อืม
กินไก่ไม่เห็นหยัง กินเลย
ก็ใส่กับกันกับอัน
เข้าใจเล่นบ่
มันเป็นสูตรนั่น
แหนมัน
แซ่บ
อันร้านที่ไปกินมันร้าน
จะพาไปกินข้าวเปียกอีก ข้าวเปียกเส้นมื้อนี้สิมากินทั้งข้าวปุ้นแจ่วขิงทั้งข้าวเปียก
ได้แล้วบอกคุณจุ๋ย ได้แล้วบอกได้แล้วมาจ้าปิ้งไก่ด้วยจ้า
อืมปิ้งไก่ยั่วๆผมนะอืม
มาได้ไปสิมาฮอดเวียงจันทน์ต้องมากินปิ้งไก่เด้อจ้า
ข้าวปุ้นแจ่วขิงป้าพันอยู่แถวใดก่อน
บ้านท่านบ้านเจริญจ้าอ่าอันนี้
บ้านเจริญบ่
เวียงเจริญ
เวียงเจริญ
ข้าวอ่อนๆตำ
เวียงเจริญ ข้าวปุ้นแจ่วขิงป้าพันเวียงเจริญ ไก่ย่างคือเป็นที่หนึ่งเลยแหละ ปลาเผานี่คือปลาเนื้อนุ่มๆ อืม โอ้ฮ้อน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  โอ้บ่ได้ค่ะค่ะค่ะฮ้อนฮ้อน ไก่เป็นไก่บ้านย่างมาใหม่ๆ แซ่บ
กินก๋วยเตี๋ยวอยู่
ไม่เสร็จไม่เคยเห็นก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวน้ำปลาแดก ครับ เจียวไก่แซ่บๆ อืม ผัก
ไม่ใช่ไหม ไม่เคยตำหุ่งบ่
ว่าสิกินร้อนๆเย็นซ้ำ อืม อืม
ไม่ใช่ไม่บอกไม่
กินบ่ได้เลย <laughs> เจ้าปลาแดกตัวนี้แม่นบ่
เอาอันนี้จับใส่ มันเป็นปิ้งปิ้งไก่ใหม่ๆฮ้อนๆแซ่บๆอืม
โอ้ ก็เย็นไว้แท้
อืมเรากินน้ำหอนเย็นซ้ำ
โอ้ย
แซ่บ
เย็นจนปากพุ่ง
<laughs>
อ้า
ข้าวเหนียวเอาไปไปทางแบบพี่ท่องนั่นน่ะเติ้ลพี่ท่องแล้วกินว่าข้าวเหนียว
มันเป็น ต้องหอนนะต้องหอนต้องเผ็ดบอก
อืม อืม
โอ้ กินซ้อนกัน แต่บางหุ่งกับเฮ็ดบัดนี้
อืมต้องเป็นเผ็ดเนาะ เพิ่นต้องถามว่าเอาเผ็ดบ่บุ
อืม ว่าตัวนั้นบ่เผ็ดเท่าตัวนี้
อืม ตำบักหุ่งแซ่บร้านนี้
กับมะฮุ่งแซ่บ
เป็นยังแสบดี
แซ่บทุกอย่าง
มันเป็น
อืมคนมา
บาย
คนบักหลายค่ะ
เต็มร้านเลยบัด
คนหลายฮะ มาเต็มร้านเลย ที่แรกบ่มี น้ำตาหัวเสือ ถ้ามาลาวต้องกินน้ำตาหัวเสือยังวะ แสดงว่ามาฮอดลาวแล้ว อืม โอ้คนหลายคัก
ว่าปิ้งไก่เราแสบเลย
เพิ่นสิมากินเมี่ยงบ่เมี่ยงเมี่ยงเมี่ยงบ่ อืม
ว่าอะไรพี่ไก่ว่า
อืม
ข้าวปุ้นทาเออ ปิ้งไก่ทาน้ำปลาแดก
อืม
อืม แบบ
ก็ข้าวปุ้นนี่กินบ่เป็นปานใด อืม
ไปค่ะ
ที่ส่วนคนครับ
จังใดก็ลองมากินเบิ่งนะคะข้าวปุ้นแจ่วขิงปลาพันเวียงเจริญ อยู่นครหลวงเวียงจันทร์ ประเทศลาวนะคะมื้อนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ค่ะ
แจ่วแจ่วแซ่บแซ่บ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ